Making up for teenage crime.
โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็สวัสดีคลิปนี้ครับอยู่กับช่องในยูโร Channel เช่นเคยนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับไก่ ruby นะครับที่สามารถส่งมาให้นั่นคือคุณตาในเองครับที่ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมเปิด 1,500 ruby นะฮะก็โอ้โหดึงคัดนำโชคเลยนะฮะ โอเคเรามาดูตู้แสงกันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้างที่เข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับผม โอเค ตัวแรกจะเป็นบอสแสงนะฮะซึ่งตัวนี้สำหรับผมก็คืออยู่ในระดับปานกลางนะฮะ เพราะว่ามัน skill ไม่แม่นเท่ากับเจมืดนะ โอเคมาดูตัวที่2กันเลยก็คือเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปนนะ ตัวนี้มันอาจจะไม่เน้น damage มันเน้นการ ป่วนด้วย skill หนึ่งที่ยกเลิกอมตะแล้วก็ใบศัตรูลดระยะโจมตีนะฮะ โอเค ต่อไปบอสแสงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวชนที่ค่อนข้างโหดดิบเถื่อนมาก แต่ข้อเสียคือแร่แม่งเยอะชี้หายเลยนะฮะ นี่แล้วก็ skill แรงแล้วก็อึดมากๆด้วย ข้อเสียอย่างเดียวคือแร่นั่นแหละ โอเค นี่น่าจะเป็นตัวบินประมาณอันดับ2อันดับ3ของเกมนะฮะ ฮอกกี้เน้นกันไม่มดเลย ตัวเนี้ยกันโดยตัวหม้อบินอะ คือเป็นตัวที่ตีคีแรงมากๆ ตีพวกตัวบิน ต่างๆอะแต่พวกตัวบินมืดอย่างเงี้ยมันจะตีแรงเป็นพิเศษเพราะมันเป็นธาตุตรงข้ามนะฮะ โอเค นี่คือเป็นตัวโนหนึ่งตลอดกาลของเกมนะฮะ ก็คือเจสสิก้าแสงนั่นเองนะฮะ คือ skill มันค่อนข้างที่จะโกงสุดๆไปเลย ก็คือ skill หนึ่งคือมัน เป่าทีเดียวมันหายหมดอะพอถ้าตัวไหนมันโดนเป่าแล้วไม่หายมันก็ สร้างแบบทำให้หลบ skill น้อยลงด้วยนะทำให้ตัวอื่นๆ skill ใส่มันก็ตายอย่างเดียว คือโดนตัวไหนโดนเจ๊แสงเป่ามันตายหมดอะ โอเค เรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้เป็นตัวบินที่ เหลาป้อมค่อนข้างที่จะแรง คือแรงแบบแรงเอาเรื่องอยู่นะ คือแรงอาจจะพอๆกับพวก แม่มดบินอย่างเงี้ย แต่มันใช้ การใช้งานจริงมันไม่เท่านะ เพราะว่า คือมันเป็นตัวบินสายว่องไวที่แบบบางมากๆโดนหมากลุกชิมทีเดียวน่าจะร่วงแล้วนะ ไม่โอเคเท่าไหร่ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว re skill ตัวที่เท่าไหร่ของเกมวะ น่าจะเป็นตัวที่2นะ โอเค ตัวนี้คือ re skill ก็เฉยๆนะ คล้ายๆเอลซ่าเลยดูดีๆเลยเนี่ย อันนี้ก็ยกเลิกอมตะเนี่ย แล้วก็ลดต้าน skill เนี่ยเหมือนเอลซ่าเลย แต่อันนี้มันจะเพิ่มระยะ การไอ้เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะก็คือการ ทำให้ skill ไกลขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นบอสปราบผีนะ เป็นตัวกันบินที่ ช่วงนี้ก็กะโหลกแล้ว ตีตัวบินแทบจะไม่เข้าเลย ถ้าสู้กับแม่มดน่าจะได้อยู่ โอเคนะ ตัวนี้คัดอาคูลิเล่นะ ตัวนี้อย่าหาใช้อย่างมากเลยนะ อย่าหาใช้เลย เพราะแม่ง summon กะโหลกชิบหาย โอเค ตัวหมอดูนะ เป็นตัวกันก๊อปปี้ที่ยังใช้ได้พอโอเคอยู่ แล้วก็การปั่นศัตรูที่สามารถลากศัตรูมาแนวหน้านะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชนอันดับหนึ่งของเกมนะ อามาเทระสึนะ ซึ่งมี skill ที่ค่อนข้างที่จะ damage กลางๆนะ แต่การ heal ที่อันทรงพลังของมันนี่คือ heal ด้วยโคตรแรง แล้วก็อึดหลบ skill ดี แล้วก็มี light attack แล้วก็ตัดเกิดด้วยนะ โอเค สิ่งที่เราจะเปิดหาแรกเลยก็คืออาม่ากับเจ๊แสงนั่นเอง โอเคนะ โอเค เราลุ้นกันแต่อยากได้เจ๊แสงมากกว่านะ 1,500 ruby มันต้องออกแล้วไหมเกมหรือว่าผมขอละ จัดไป เฮ้ย อยู่ในมืออายุโรมันไม่เกลืออยู่แล้วบอกแค่นี้ นี่ไงแมวกวักเฮ้ยพอแมวกวักมามันก็จะกวักโชคให้เว้ย โอ้โห หมูป่าว้าบอสป่าผีมาแล้ว ไอตัวกันบินกระโหลกมากเลยอย่าหาใช้นะ ไทเกอร์ โอ้โห แดน อ้าว double บอสป่าผีควาย <laughs> โอ้โห มันจะเบิ้ลมาทำส้นตีนอะไรครับเนี่ย โอเค ลองลากไปตรงเกิดที่ตัวที่เกิดที่สุดน่าจะเป็นตัวคาโดคุลเล่นะ โอเคลากมาตรงเกิดตัวที่เกิดที่สุดละกัน โบดารุมะ ครูฝึกทหาร ดัมปี้นาวิโยทิน แม่กวักทองคำหาวยามไหมเออ re skill ได้แล้ว สงสัย ดวงเริ่มมาละดวงเริ่มมาละตัวนี้ก็เป็นตัว re skill พื้นฐานที่ไม่ได้เก่งมาก นะฮะ โอเค ถือว่าสองรอบเมื่อกี้เฉยๆนะ ไม่ได้เกลือไม่ได้ เกลือไม่ได้แบบดีมากนะ แต่ที่อยากให้ดีก็คืออยากได้อาม่ากับเจ๊แสง โอเคสู้ๆครับ คนเราเลยเกิดไม่ได้ โบล็อกเก็ตชานหรือเข็นเด็กน้อยรถแชมเปญตายนี้น่าจะไม่ได้น่าจะการคาดเดา โอ้โห double แชมเปญหน้ามืด เห็นทางบ้านส่งมาให้เปิดงี้ไม่กล้าเติมเองเลยไม่เกลือมากเลย rate drop เนี่ย 0.64ทุกตัว แต่อาจจะมีเยอะหน่อย โอเค ต่อไปจัดไปเลยแล้วกัน โบกล่องข้าวนี่ไงสัญลักษณ์แห่งความเกลือมายากล แมวกวักแมวกวักนี่มาทุกรอบ โอเค หมอดู โอเคช็อตเค้กเจสสิก้าอินเดียแดง นักสำรวจ เอ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่กำลังโอเคนะ แต่มันไม่ได้ดีมัน drop แสงส้นตีนมาให้ โอ้โหไม่ drop แบบอาม่าเจ๊แสงอย่างเงี้ยมา นี่ไงไหม ยุคหิน โอ้โหยังโฉบอะดัมปี้แชมเปญ มายากลไฟ เอ็ดเวิร์ดซีแคปรถเข็นเด็กน้อยเรียบร้อยฮะ รหัสนี้ เป็นอันเกลือนะฮะ เกลือเลยฮะ โอเคมาดูตัวที่ได้กันเลย อ้าวโหอย่างชอบอะ โอเค หมอดูไป หมอดูมึงนะนี่แซลลี่ บอสปราบผีได้มาแค่3ตัว แล้วคือไม่รู้เกมมันจะเบิ้ลมาทำหอกอะไรวะมึงไม่เอาแบบเจ๊แสงอาม่ามาให้อ่ะ ดูดิ แสงแต่ละตัวอ้าว คิดดีๆเลยนะใครจะส่งมาให้ผมเปิดอะ เกลือพอๆก่อนสุดเลยโอ้โห โอเคนะฮะอันเป็นว่าขอจบเกมคลิปเป็นเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเลยนะฮะโอเคงั้นก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะครับไปแล้วครับเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม